สวัสดีค่ะ อาจารย์หมิวยามพรายกระซิบนะคะ เทปนี้หมิวจะมาคุยเรื่องยามพรายกระซิบนะคะ เรื่องหนังสือของหมิวก่อนนะคะ เรื่องหนังสือเรื่องดวงยาแผ่นดวงยามสำเร็จที่พกกุญแจเนี่ยพกพาได้ ติดตัววันละพวงเลยครบ7วันนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องหนังสือก่อนนะคะหมิวเปิดคอร์สเรียนคอร์สละ 2,500 นะคะ คอร์สละ 2,500 เนี่ยหมิวก็จะแถมหนังสือให้1เล่มก็คือเล่มสีส้มเล่มสีส้มเนี่ยเป็นเล่มงัดแงะแกะดาวนะคะเป็นการตั้งดวงยามเป็นหนังสือเรียนเลยค่ะก็ถ้าท่านใดที่เป็นมือใหม่เนี่ยอ่านเนี่ยค่อนข้างจะเข้าใจง่ายนะคะหมิวก็คือเหมือนบอกว่าถ่ายทอดให้เป็นแบบ ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะเพราะว่ายามพรายกระซิบเนี่ยจริงๆนะหัวใจสำคัญมีไม่ได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอ่านหนังสือแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ดูคลิปหมิวมองว่า ก็เข้าใจได้นะคะเล่มสีส้มจะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะเป็นรายละเอียดของทั้งหมดในการเรียนนะคะเล่มสีฟ้า จะเป็นเล่มสำหรับพกพานะคะเป็นเล่มที่ใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้เลยนะคะแล้วก็ตำแหน่งดาวที่เอาไว้ดูคุณภาพดาวปะอุนิดเนี่ยเป็นสีพิมพ์เป็นสีข้างในแล้วก็ย่อเรื่องราวย่อความหมายดาวความหมายภพความหมายคู่ดาวจากเล่มส้มมาใส่เล่มสีฟ้าเพื่อง่ายต่อการถือนะคะถือติดตัวนะคะ แล้วก็เล่มสีม่วง เล่มสีม่วงเล่มนี้ดีมากค่ะเล่มนี้ลูกศิษย์อ่านแล้วลูกศิษย์แบบชอบมากเพราะหมิวถ่ายทอดเป็นคำพูดคือถอดคำพูดออกมาแล้วเพื่ออธิบายให้ง่ายที่สุดนะคะแล้วก็ เป็นดวงตัวอย่างทั้งเล่มนะคะเป็นวิธีการพยากรณ์ทั้งเล่มของเล่มสีม่วงนี้นะคะ เล่มนี้หมิวขาย300นะคะท่านใดอยากได้ไปศึกษาเองก็ ซื้อได้นะคะไม่หวงอันนี้ก็300นะคะแต่เล่มสีฟ้าเนี่ยอยู่ที่200บาทเพราะว่าค่าพิมพ์เป็นพิมพ์สีก็จะสูงนิดนึงนะคะแล้วก็เล่มสีแดง นะคะเล่มสีแดงนี่มีประโยชน์มากสำหรับพ่อหมอแม่หมอเลยนะคะเพราะว่าหมิวนำใช้วิทำนำ ที่หมิวเรียนตั้งชื่อมาใช่ไหมก็วิธีการที่เราจะหาชื่อหาเลิกยามไปเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยค่ะหาทักษะว่าวันไหนดีพอได้วันดีเสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูวันที่ดีและเวลาที่ดี อีก มองไม่เห็นนะ ก็ อยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะคะอยู่ในเล่มสีแดงนี้ช่วงเวลาหมิวจะอธิบายไว้ละเอียดยิบมากเหมาะกับการคนที่ชอบใช้เลิกยามอย่างเช่นอย่างมีคนบอกว่าอยากออกรถนะคะอยากออกรถจะออกวันไหนดีเราก็เอาทักษะเอาวันปีเกิดเขาหาทักษะ เดิมทักษะจรใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็มาดูเอาเวลาที่ดีที่สุดอยู่ในเล่มแดงนี้นะคะแต่หมิวไม่แนะนำ พวกที่ เขาเรียกว่าพิธีสำคัญสำคัญอย่างเช่นลงเสาเอกหรือทำอะไรที่ สำคัญมิวอยากให้ใช้ของโหราศาสตร์นะคะเล่มนี้ก็ใช้ได้ในจุดที่คุณต้องหาฤกษ์กันแล้ว ดูเล่มนี้ช่วยก็ได้นะคะนี่หมิวนำเสนอเนาะเล่มนี้ก็300ถ้าใครสนใจก็สั่งหมิวได้นะคะหมิวมีพิมพ์ตลอดนะคะ แล้วก็ท่านใดไม่เข้าใจแล้วก็เหมือนแบบว่า ไม่เข้าใจหนังสืออันไหนโทรมาถามหมิวได้ค่ะเพราะว่าหมิวเป็นคนเรียบเรียงเองหมิวเขียนเองหมิวก็จะรู้จุดว่าควรจะต้องพยากรณ์แบบไหนนะคะและอีกหนึ่งอย่างที่อยากนำเสนอนี่ แผ่นดวงยามเคลือบนะคะแผ่นดวงยามเคลือบทำก็ บอกเลยว่าทำก็ค่อนข้างยากหน่อยนะแต่ว่าทำเพราะว่าใจรักถึงทำหมิวทำไว้เนี่ยพวงละ1วันนะคะมีทั้งหมด7พวงเรียกว่าอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มีครบ7พวงเลยนะคะก็เวลาออกจากบ้านสมมติออกจากบ้านวันนี้วันอาทิตย์เราก็ถือว่าอาทิตย์ไปพวงเดียวนะคะ ก็เป็นของกิ๊บเก๋เนาะท่านที่ได้ไปก็แอบชมชอบน่ารักดีนะคะก็มิวก็เลยแบบอยากฝากเอาไว้ว่าท่านใดสนใจเรียนหรือถ้าสนใจหนังสือเนี่ยแจ้งมาที่มิวได้นะคะมิวจัดส่งให้ทีนี้วันนี้มิวมีดวงตัวอย่างที่จะมา เหมือนให้เพื่อนๆช่วยเอานี่ละกัน เพื่อนๆท่านใดที่มีดวงยามหรือว่ามีดวงยามในมือถือหน้าเฟซหมิวอะค่ะที่หมิวแชร์ไปหรือในกลุ่มในโหรากระซิบดวงอะนะคะลองเข้าไปโหลดดวงยามกันมาเผื่อท่านใดที่สนใจและยังไม่เคยเรียนเนี่ยไปโหลดดวงยามมาให้ครบเลยทำเป็นโฟลเดอร์ค่ะว่าวันอาทิตย์มี4ใบอาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์มันจะง่ายต่อการที่เราจับยามนะคะทีนี้หมิวมีดวงตัวอย่าง วันนี้มีดวงตัวอย่างมานำเสนอสำหรับท่านที่ สนใจนะคะก็ลองเปิดเรามาเปิดดวงยามกันเลยดีกว่าเป็นวันจันทร์นะคะวันจันทร์เปิดเลยยามที่8ช่วงระหว่าง 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของวันจันทร์นะคะเปิดดวงยามมาหมิวมีเคสนะคะ อ่ะเปิดดวงยามช่วงยามที่8นะคะ นี่สะดวกมากเลยค่ะดวงยามนี่ทำไมหมิวถึงทำรู้ป่ะคะหมิวอะ ตอนที่หมิวเรียนแล้วหมิวเขียนเรื่องการหาของหายเนี่ย เหตุผลที่หมิวทำแผ่นดวงยามเนี่ยหมิวจะเอาไว้สำหรับหมุนตนุ เพราะว่าเวลาหาของหายเนี่ยลัคนาตนุกับลัคนาเนี่ยจะต้องเป็นประตูหน้าบ้านเสมอเราก็จะหมุนดวงยามแบบนี้แล้วเราก็หาของหายตามตำแหน่งบ้านนะคะ เลยเป็นเหตุผลที่ว่าหมิวก็เลยทำมาเป็นดวงยามแผ่นเคลือบนะคะ ใช้สำหรับหมุนดูหมุนว่าตำแหน่งเราของที่เราหาอยู่ตรงจุดไหนนะคะ มาดูการมีคำถามจากลูกดวงว่าเอารถไปซ่อม ช่างจะแก้ไข ได้ไหมคะ ท่านจะ เขาบอกว่าช่างจะแก้ไขถูกจุดไหมคะ นะคะก็ เวลา 17:51 น.นะคะ 17:51 น.นี่อยู่ยามที่8นะคะช่วงเวลา 4:30 นถึง 18 นาฬิกาเรามาดูกันซิว่าจะสำเร็จไหมช่างจะทำสำเร็จไหม 17:51 น.อยู่ที่ปุตตะ เพราะปุตตะนี่คือช่างนะคะปุตตะ สหัชชะ วินาศ เห็นไหมคะปุตตะสหัชชะสหัชชะก็ปุตตะสหัชชะวินาศ สหัชชะก็คือรถคือใครลองสังเกตไหมคะว่าใช้ยามพรายกระซิบแล้วเนี่ยถามเรื่องไหนเรื่องนั้นจะขึ้นอย่างเงี้ยเขาถามเรื่องว่าเอารถไปซ่อมแล้วจะดีไหม ปุตตะก็คือเด็กซ่อมรถน่ะจะดีไหมพอขึ้นปุตตะสหัชชะวินาศปุ๊บเนี่ยโอ้มีเห็นพบเลยว่าโอ้ ต้องมีปัญหาแน่นอนนะคะแล้วดาวพุธนะคะดาวพุธเป็นทั้งนิดเป็นทั้ง ประอยู่ในภพวินาศ นะคะนั่นหมายความว่าการซ่อมของช่างเนี่ยหมิวมองว่าน่าจะซ่อมไม่ถูกจุดแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะเหมือน ไม่เก่งพอนะคะแถมมีดาวพฤหัสอยู่ในวินาศอีกดาวพฤหัสเป็นเกษตร หมิวมองว่าช่างไม่เก่งนะคะช่างไม่เก่งเลยทำให้แบบว่าแก้ไขไม่หายแล้วก็ราหูเนี่ยอยู่ในวินาศนั่นหมายความว่าบางทีอ่ะจุดที่เป็นอ่ะเหมือนช่างหาไม่เจออะค่ะเหมือนช่างหาไม่เจอนะคะเราลองมาถอดดาวกันดูนะคะ วิชายามพรายกระซิบเนี่ยถ้าถอดดาวเก่งๆอ่ะจะเก่งนะคะดูซิว่าดาวพุธมาจากภพไหนดาวพุธมาจากสหัชชะอริซึ่ง สหัชชะอริ ก็คือรถเนี่ยคิดว่าจุดที่ช่าง ซ่อมไม่ได้มันเหมือนแบบว่า เป็นเรื่อยๆในอริมีดาวเสาร์นั่นหมายความว่า จุดนี้คงเป็นมาเรื่อยๆเป็นมาแบบบ่อยเป็นมานานแล้วแต่เขาหาช่างหาไม่เจอหาจุดไม่เจอเพราะฉะนั้นในการซ่อมครั้งนี้หมิวมองว่า ถึงเอารถกลับมาก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ เดี๋ยวมีอันนี้มีคำถามนี้มีเฉลยแล้วนะคะมิวก็บอกเนี่ยแบบ ช่างไม่น่าจะซ่อมได้ถูกจุดนะคะ ทีนี้ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าภพเนี่ย ภพดีอยู่หน้าภพเสียอยู่หลังเนี่ยโห โอกาสที่มันจะแก้เนี่ยค่อนข้างยากเนาะก็คือจะแก้ไขค่อนข้างยากแล้วเวลาดูดาวมิวแนะนำให้ดูดาวที่เสียก่อนดาวที่เสียดาวที่คุณภาพเสียก่อนนะคะคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า หมิวที่หมิวนำประอุดนิกเกษตรมาใช้ในดวงยามในดวงยามของโหรทายหนูเนี่ยหมิวต้องการนำเสนอแค่ว่าให้ดูคุณภาพดาวดีดาวเสียเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องแก้ตรงไหนให้ถูกจุดนะคะอย่างเงี้ยอย่างดาวพุธเสียหมิวมองว่าการสื่อสารในการทำงานของพวกลูกน้องของในอู่เนี่ยน่าเป็นการสื่อสารที่เหมือนไม่ตรงกันนะคะเหมือนแบบว่า ไม่เข้าใจใช้คำว่าไม่เขาอาจจะยังไม่เก่งในจุดที่เขาเอาไปซ่อมนะคะ ทีนี้เราก็ดูพระรหัสก็มีเกษตรนั่นหมายความว่าพระรหัสพออยู่ในวินาศปุ๊บเนี่ย ความรู้ที่เขามีเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบตรงจุดที่เอาไปซ่อมแต่มีมองว่าก็ยังมี คนที่เหมือนเจ้านายระดับหนึ่งอะที่มาคอยดูให้บ้างแต่ว่าก็ไม่น่าจะถูกซะทีเดียวอะไรเงี้ยที่ก็เลยคุยกันว่าพี่เขาก็เลยให้คำตอบว่าเนี่ยคือไปทำแล้วแบบ พี่เขาก็เฉลยมาเนาะว่าไปทำแล้วช่างอะไม่ดูไม่เก่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรถก็ไม่หายเพราะว่าหาจุดไม่เจอนะคะในการซ่อมเห็นไหมคะว่า ภพเสียอยู่ท้ายถ้ามันเป็น อรินี่ยังจะพอแก้ปัญหาได้นะแต่พอเป็นวินาศปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า เคสนี้บอกพยากรณ์ได้เลยว่า ซ่อมมาก็ไม่หายนะคะเดี๋ยวก็เป็นอีกค่ะเดี๋ยวก็เป็นอีกนี่ค่ะอันนี้เป็นเคสตัวอย่างในการพยากรณ์วิธีการพยากรณ์ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ แค่เราอ่านภพเรารู้แล้วว่าภพดีภพเสียถ้าภพดีเราก็อย่าเพิ่งไปทายดีถ้าทีเดียวถ้าภพเสียก็ยังไม่ต้องไปพยากรณ์เขาว่าเสียถ้าทีเดียวเราก็ดูซิว่าเสียณที่นี้เขาเสียเรื่องอะไรมันจะแก้ไขอะไรได้มั่งไหมอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าดาวเสียเราก็ดูว่าถอดดาวมาดูว่าเขาเสียเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการพยากรณ์นะไม่ยากเลยง่ายๆหมิวก็ อันนี้หมิวอยากให้แบบว่าท่านที่สนใจเรียนหรือว่า ใส่ใจนะคะก็คือพยายามดูเดี๋ยวหมิวจะพยายามลงวิดีโอในการอ่านดวงดาวตัวอย่างให้เยอะที่สุดนะคะบางท่านยังไม่มีทุนทรัพย์ที่จะมาเรียนราคา 2,500 นี่ก็ไม่เป็นไรก็ดูติดตาม YouTube หมิวละกันหมิวก็ค่าครูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หมิวด้วยละกันค่ะแนะนำเพื่อนบอกต่อเพื่อนด้วย ก็ดีนะคะก็จะขอบคุณมากนะคะก็หมิวจะมาแนะนำให้เรื่อยๆแล้วกันค่ะเพราะว่ามันจะมีประโยชน์หลายๆท่านหมิวมองว่ามีบางท่านที่สนใจแล้วก็ชอบคือก็มีท่านสั่งหนังสือหมิวไปเยอะนะมีแบบว่าสั่งดวงยามสั่งหนังสือแล้วก็ ยังไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดตาม YouTube หมิวเอาแล้วกันนะคะหมิวก็จะพยายามลงข้อมูลให้เยอะที่สุดเท่าที่หมิวทำได้นะคะหมิวก็จะ ก็จะลงพยายามลงไม่ยาวมากจะได้ไม่ต้องเบื่อกับการที่เรามานั่งฟังนะคะเทปนี้หมิวก็จบลงแค่นี้เนาะเพราะว่าได้แนะนำดวงตัวอย่างไป1ดวงเพราะเทปละ1ดวงหมิวว่ากำลังดีถ้ามันยาวมากบางท่านเนี่ยทำงานไปด้วยพอยาวมากนานๆก็ไม่ได้อยากฟังเนาะงั้นก็ในเทปนี้หมิวก็ขอลาแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเทปหน้าหมิวก็จะมาลงให้ใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ